ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันคริสมายัน เวลากลางวัน ยาวนานที่สุดในรอบปี ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม วันคริสมายัน เวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ถือเป็นวันเปลี่ยนฤดูกาล และยังเป็นวันที่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาอีกด้วย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ชมสุริยุปราคาบางส่วนในวันคริสมายัน กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนแล้ว ยังเป็นวันคริสมายัน คือวันที่เวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทางเหนือมากที่สุด และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด สำหรับประเทศไทยวันดังกล่าว ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที และตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง สิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาที ประเทศทางซีกโลกเหนือนับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูร้อน ส่วนประเทศทางซีกโลกใต้ช่วงกลางวันจะสั้นที่สุด นับเป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ในระยะเวลาหนึ่งปี โลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ จะเกิดปรากฏการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ทั้งหมด สี่ ครั้ง ได้แก่ วันคริสมายัน วันที่กลางวันยาวนานที่สุด วันเหมายัน วันที่กลางคืนยาวนานที่สุด วันวสันตวิสุวัต และวันศาสตร์วิสุวัต วันที่มีกลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากัน ขณะเดียวกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน แนวคราดวงแหวนพาดผ่าน สาธารณรัฐแอฟริกากลาง คองโก เอธิโอเปีย ตอนใต้ของปากีสถาน ตอนเหนือของอินเดีย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนประเทศไทยจะเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วน ดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วน ทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่ง สามารถสังเกตได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ดวงอาทิตย์จะปรากฏเว้าแหว่งมากที่สุดในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที สังเกตได้ทุกภูมิภาคของไทย แต่ละภูมิภาคจะมองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งมากน้อยแตกต่างกัน โดยภาคเหนือดวงอาทิตย์จะบดบังมากที่สุดที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์จะบดบังประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ ดวงอาทิตย์จะบดบังน้อยที่สุดที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน มีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เมื่อสังเกตจากโลก จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าบดบังดวงอาทิตย์สำหรับสุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ไม่ได้เรียงอยู่ในแนวเดียวกัน ดวงจันทร์จึงบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนเท่านั้น ทำให้มีเพียงเงามัวของดวงจันทร์ทอดผ่านพื้นผิวโลก ผู้สังเกตบนโลก ภายในบริเวณที่เงามัวของดวงจันทร์พาดผ่าน จะเห็นดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บดบังเพียงบางส่วนเท่านั้น สำหรับผู้ที่สนใจชมปรากฏการณ์ห้ามสังเกตการณ์ด้วยตาเปล่า แว่นกันแดด ฟิล์มเอ็กซเรย์ หรือแผ่นซีดี เนื่องจากแสงอาทิตย์สามารถทำลายเซลล์ประสาทตา จนทำให้ตาบอดได้ ควรสังเกตการณ์ผ่านอุปกรณ์เฉพาะที่มีคุณสมบัติกรองแสงได้อย่างปลอดภัย อาทิ แว่นตาดูดวงอาทิตย์ ทำจากแผ่นกรองแสง พอลิเมอร์ดำ แผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมล่า กระจกแผ่นกรองแสง สำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะ เบอร์ สิบสี่ หรือมากกว่า และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์ทางอ้อม เช่น การดูเงาของแสงอาทิตย์ผ่านฉากรับภาพ หรือใช้หลักการของกล้องรูเข็ม ซึ่งเป็นวิธีการที่มีความปลอดภัย ไม่เกิดอันตรายต่อดวงตา และยังสามารถดูปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ทีละหลายๆคน หากสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์ต้องเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ติดฟิลเตอร์กรองแสงดวงอาทิตย์เท่านั้น เนื่องจากกล้องโทรทัศน์มีเลนส์รวมแสง ทำให้แสงอาทิตย์ทวีกำลังมากขึ้น เป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่ดวงตา สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งต่อไปที่สามารถสังเกตได้ในประเทศไทย คือสุริยุปราคาบางส่วนในวันที่ สอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะต้องรออีก เจ็ด ปีต่อจากนี้เลยทีเดียว ขอขอบคุณที่มาจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน